ช่อง Coach A สอนการเงินนะคะ วันนี้เอาเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเก่ง สิบ อย่างของคนที่ทำอะไรก็สำเร็จค่ะ มาดูกันว่ามีเก่งอะไรบ้างนะคะ เก่งแรกก็คือเก่งในการชื่นชมผู้อื่นค่ะ ถ้าเราชื่นชมผู้อื่นได้นะคะ มันจะเป็นแรงขับเคลื่อน มันเป็นพลังงานบวกให้กับตัวเราเองด้วยค่ะ ยิ่งชื่นชมคนอื่นพลังงานดีๆจะกลับเข้ามาหาเราค่ะ สอง เก่งในการหาข้อดีจุดเด่นของผู้คนได้ค่ะ เราอย่ามัวแต่หาข้อลบนะคะ เราต้องหาข้อดีค่ะ อย่าหาข้อเสียกับคนอื่นค่ะ เราจงมองข้อดีของคนอื่นค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองดีข้อดีของคนอื่น เราจะมีพลังงานดีๆกลับคืนมาหาเราด้วยค่ะ สาม เก่งในการให้กำลังใจคนอื่นค่ะ ถ้าเราให้กำลังใจคนอื่นได้นะคะ ใจของเรา เราก็ให้กำลังใจของตัวเราเองได้เช่นเดียวกันค่ะ และเขาก็จะรักเราด้วยนะคะ ยิ่งเราให้กำลังใจเขายามที่เขาท้อแท้ห่อเหี่ยว สี่ เก่งในการให้พลังตัวเองทุกวันค่ะ ใส่ความเชื่อมั่นลงไปค่ะ ในทุกๆวันเราจะต้องชื่นชมตัวเอง ให้พลังกับตัวเองในทุกๆวัน เชื่อมั่นว่าฉันสำเร็จได้ ฉันทำได้ ห้า เก่งในการแอบชื่นชมตนเอง และคิดแต่เรื่องดีๆค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดแต่เรื่องดีๆ จะมีแต่พลังงานสูง และมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเราในชีวิตค่ะ หก เก่งในการที่มีอะไรทำทันที ไม่เป็นโรคเดี๋ยวก่อนค่ะ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ทำทันที Action now เจ็ด เก่งในการมองหาคุณค่าของทุกอย่างที่อยู่รอบตัวค่ะ เราจะต้องมองหาโอกาส มองหาคุณค่าทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา แปด เก่งในการมองหาข้อดีให้ตัวเอง ยินดีกับสิ่งที่ตนเองมีค่ะ เราต้องชื่นชมตัวเอง เราต้องมองหาข้อดีของตัวเรา และยินดีกับตัวเราค่ะ เก้า เก่งในการเห็นจุดบกพร่องของตนเอง และปรับปรุงตัวเองค่ะ ถ้าเราเห็นจุดบกพร่องของตัวเราเอง แล้วเราพัฒนาปรับปรุงตัว เราจะเป็นคนที่เก่งขึ้น เก่งขึ้น พัฒนาขึ้น พัฒนาขึ้น และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ สิบ เก่งในการขอบคุณคนให้เป็นนิสัยค่ะ เราจะเป็นที่รักใคร่ของผู้พบเห็นค่ะ เราจะต้องทำนิสัยเรื่องของการขอบคุณ ฝึกนิสัยขอบคุณให้เป็นนิสัยค่ะ ยิ่งเราขอบคุณและเราต้องขอบคุณไปถึงใจด้วยนะคะ ถ้าเราขอบคุณไปถึงใจ มันสื่อกันได้ถึงเพื่อน ถึงอีกคนนึง ถึงครอบครัวของเรา คนในครอบครัวของเรา ใครทำอะไรให้เรา เราขอบคุณไปถึงใจ พลังงานส่งถึงกันได้ค่ะ และเขาก็จะยิ่งรักใคร่เรา ชื่นชมเรา นี่คือเคล็ดลับดีๆนะคะ เรื่องของสิบเก่ง เก่งสิบอย่างของคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะ แง่คิดดีๆนะคะ ลองทำตามดูนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเริ่มมีพลังงานที่ดี คุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตได้ค่ะ เริ่มต้นจากเรื่องของ mindset เรื่องของความคิดของตัวเราเองค่ะ เคล็ดลับดีๆ บทความดีๆนะคะ จากโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money